อยากเปลี่ยนนิสัยต้องเข้าใจกฎแห่งจิตใต้สำนึก สวัสดีครับผมดร.อัตสิทธิ์หัสถีธรรมนะครับเรียกผมสั้นๆว่าดร.หนุ่ย Strategic Man นะครับ อยากเปลี่ยนนิสัยต้องเข้าใจกฎแห่งจิตใต้สำนึก เปลี่ยนคุณคนเก่าให้เป็นคุณคนใหม่นิสัยของคนเราเนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไรท่านอยากทราบไหมครับนิสัยของคนเราเนี่ยเกิดขึ้นมาจากสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ในวิดีโอก็คือวงรอบการสร้างนิสัยนะครับ หรือว่า Circle of Habit นะฮะอันดับแรกเลยก็คือเริ่มต้นจากสิ่งที่มากระตุ้นเราซึ่งเราเรียกว่า reminder นะฮะเสร็จแล้วพอมีสิ่งมากระตุ้นเราก็จะมีพฤติกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการกระตุ้นนั้นนะฮะพอเราทำสิ่งนั้นมันก็จะเกิดผลลัพธ์นะฮะ แล้วมันก็จะเป็นวงรอบอย่างนี้ไปเรื่อยๆพอเราทำซ้ำๆทำซ้ำๆทำซ้ำๆนะฮะมันจะกลายเป็นเหมือนออโตเมติกเลยนะคือมีสิ่งอะไรมากระตุ้นปุ๊บเราจะมีพฤติกรรมเหล่านั้นทันทีนะฮะ พูดอย่างนี้ท่านอาจจะยังไม่เห็นภาพนะผมขออนุญาตยกตัวอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตผมเนี่ยให้ท่านฟังเลยนะครับเอาละครับมาตามกันนะฮะคือสมัยก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่ติดบุหรี่นะฮะจุดเริ่มต้นก็คือเกิดความเครียดนะฮะทำงานต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นเกิดความรู้สึกเครียดขึ้นมานะฮะแล้วเพื่อนๆที่ทำงานด้วยกันเนี่ยก็เป็นคนที่สูบบุหรี่นะฮะเราก็โอเค เห็นเพื่อนเครียดก็หยิบบุหรี่มาสูบเขาก็รู้สึกผ่อนคลายนะฮะ เราก็เลยเอามั่งนะฮะ คราวนี้พอสูบบุหรี่ไปมันก็ช่วยให้หายเครียดจริงๆนะหลังจากนั้นพอเรา เครียดปุ๊บเราก็หยิบบุหรี่มาดูดดีว่าเราก็ทำอย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนกลายมันสักพักหนึ่งมันกลายเป็นนิสัย พอเราเกิดอาการที่เครียดนะฮะจากการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะหยิบบุหรี่ขึ้นมาโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องคิดเลยนั่นหมายความว่าตอนนั้น ผมเนี่ยกลายเป็นคนติดบุหรี่ไปเรียบร้อยแล้วคือไม่ต้องคิดอะไรมากพอเครียดปุ๊บก็หยิบมาสูบปั๊บเลยนะฮะ แล้วมันก็หายเครียดนะฮะรู้สึกโล่งโปร่งสบายในช่วงที่เราสูบบุหรี่แล้วก็ทำอย่างนี้มาเรื่อยๆนะฮะ คราวนี้อะไรเนี่ยที่มันอยู่เบื้องหลังวงรอบนิสัยนะฮะต้องทำความเข้าใจสักเล็กน้อยนะครับ วงรอบการสร้างนิสัยเนี่ยจริงๆมันก็คือการโปรแกรมจิตใต้สำนึกนะฮะท่านลองย้อนกลับไปที่ผมเล่าให้ท่านฟังคือ ผมรู้สึกเครียดนะฮะ ผมก็จะทำยังไงดีถึงจะหายเครียดเห็นเพื่อนสูบบุหรี่ก็เริ่มหยิบบุหรี่มาสูบนะฮะ พอสูบเสร็จรู้สึกสบายนะฮะ เราก็เริ่มทำเริ่มทำเริ่มทำไปอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นชุดความคิดขึ้นมาอันหนึ่งในจิตใต้สำนึกนะฮะก็คือไอ้จิตใต้สำนึกก็คือภาพภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ทางด้านขวามือของไอ้ circle ตัวนี้นะฮะ เราทำบ่อยๆทำบ่อยๆผมทำบ่อยๆจนเกิดเป็นนิสัย สูบ เป็นคนที่ติดบุหรี่ไปในที่สุดนะฮะ มันก็คือเราโปรแกรมจิตใต้สำนึกด้วยพฤติกรรมซ้ำๆนั่นเองความชุดความคิดซ้ำๆพฤติกรรมซ้ำๆพอเราถูกทำบ่อยๆนะมันจะถูกปลูกฝังลงมาในจิตใต้สำนึก ซึ่งเป็นต้นตอของนิสัยทั้งหลายแหล่นะฮะ ถ้าจะเห็นว่าภาพเนี่ยมีภาพบนกับภาพล่างนะฮะภาพบนเป็น มีสีเขียวอยู่ข้างบนเยอะอันนี้คือ ในชีวิตประจำวันที่นอกเหนือจากเรื่องการสูบบุหรี่หรืออะไรก็แล้วแต่เวลาเราจะสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ย มันเราปลูกฝังลงมาในจิตใต้สำนึกเนี่ยถ้าเกิดเราปลูกฝังสิ่งดีๆเข้าไปนะครับเราปลูกฝังสิ่งดีๆเข้าไปนะฮะคิดดีพูดดีทำดีเนี่ยในจิตใต้สำนึกเราก็จะมีแต่สิ่งดีๆเต็มไปหมดเลยนะซึ่งจะทำให้เรา มองหาแต่สิ่งดีๆนะฮะ ในขณะที่บางคนเนี่ยใส่แต่ความคิดลบๆเข้าไปในจิตใต้สำนึกทั้งที่ตัวเองรู้ตัวและไม่รู้ตัวนะฮะ ท้ายสุดเราก็จะกลายเป็นคนที่พูดอะไรก็พูดลบๆคิดอะไรก็คิดลบๆทำอะไรก็ทำลบๆนะฮะนี่ก็คือ สิ่งที่ผมพยายามบอกท่านก็คือนิสัยของเราเนี่ยมันคือพฤติกรรมที่ทำบ่อยๆทำซ้ำๆจนในที่สุดจิตใต้สำนึกมัน ถูกมันบรรจุว่าให้เป็นชุดความคิดชุดการกระทำ มันก็เลยเกิดเป็นนิสัยครับนี่ก็คือสิ่งที่ผมพยายามบอกท่านก็คือจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมันเป็นอยู่เบื้องหลังนิสัยทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะเพราะฉะนั้นหากเราต้องการที่จะเปลี่ยนนิสัยเนี่ยเราก็ต้อง เข้าใจเรื่องการโปรแกรมจิตใต้สำนึกนะครับ ย้อนกลับไปนะผมเป็นคนที่มีนิสัยชอบคือติดบุหรี่อะนะฮะเครียดปุ๊บหยิบบุหรี่ขึ้นมาปั๊บจุดไฟปุ๊บนะฮะแล้วก็โอ้มันช่าง โล่งโปร่งสบายอะไรอย่างนี้นะทำอย่างนี้มาเรื่อยเป็นเวลา10ปี20ปีนะ ตอนหนุ่มๆร่างกายแข็งแรงมันก็ไม่รู้สึกอะไรครับแต่พอเราเริ่มอายุมากขึ้นเริ่มหลักสี่ขึ้น หลักห้าขึ้นนะอายุ50กว่าขึ้นเนี่ย เป็นคนติดบุหรี่เนี่ยเวลาเดินไปไหนเดินขึ้นบันไดหรืออะไรเนี่ยมันก็จะเหนื่อยง่ายครับ แล้วก็เวลาเราสูบบุหรี่เนี่ยมันก็จะเหม็นฮะปากก็เหม็นนะฮะตัวก็เหม็นนะเวลาเดินไปไหนไปเข้าลิฟต์เนี่ยคนที่เขาไม่ได้สูบบุหรี่เนี่ยเขาจะ ทำอย่างเงี้ยนะฮะเราก็เริ่มเห็นนะฮะแล้วเราก็เฮ้ยหายใจอะไรก็เหนื่อยหายใจไม่คล่องนะฮะเราก็เลยเกิดความรู้สึกว่า มันไม่ใช่แล้วเว้ยการสูบบุหรี่เนี่ยมันทำให้เราร่างกายเราย่ำแย่ ตามที่ผมบอกนะเราก็ตัดสินใจ ต้องเลิกแล้วถ้าเกิดไม่เลิกนี่สุขภาพแย่แน่อาจจะตายเร็วนะฮะ ก็ตัดสินใจเลิกนะฮะแต่คราวนี้การที่เราจะตัดสินใจเลิกนะฮะ ในสิ่งที่มันเป็นนิสัยแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าเราต้องไปจัดการสิ่งที่อยู่ในจิตใต้สำนึกนะฮะไปจัดการไอ้ชุดความคิดเครียดสูบบุหรี่ แล้วก็ ปลอดโปร่งเนี่ยมันเป็นชุดความคิดที่อยู่ฝังมา 20 กว่าปีเนี่ยเราจะจัดการกับมันเนี่ยโอ้โหเราต้อง ใช้การโปรแกรมจิตใต้สำนึกชุดความคิดใหม่เข้าไปเพื่อให้มันเอาชนะไอ้ชุดความคิดเดิมนี้อยู่คราวนี้ผมทำอย่างไรนะฮะพอเวลาผมเครียดนะฮะแต่ก่อนในเวลาเครียดเนี่ยหยิบซองบุหรี่ขึ้นมาจุดปุ๊บนะฮะสูบปั๊บนะฮะ ตอนนี้เวลาพอเกิดความเครียดขึ้นมาผมทำยังไงนะฮะเรามีสติ เฮ้ยเครียดละบอกตัวเองเลยว่าปกติจะหยิบบุหรี่ขึ้นมานะฮะตอนนี้บอกตัวเองก่อนที่จะเอามือไปหยิบบุหรี่เนี่ยบอกตัวเองเลยบอกว่าฉันอยากมีอายุยืนยาวฉันมีอายุยืนยาวนะฮะฉันมีสุขภาพดี การคลายเครียดเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องใช้บุหรี่ ใช้วิธีอื่นก็ได้นะฮะเนี่ยพอเราบอกตัวเองอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะเริ่มลดนะอาจจะ จากเดิมอาจจะสูบเวลา5มวนอาจจะลดมาเหลือ1มวนนะครับ นะแล้วก็ค่อยๆเลิกค่อยๆลดจนกระทั่ง ระยะเวลาหนึ่งเราก็สามารถเลิกได้สิ่งที่สำคัญในการเปลี่ยนนิสัยก็คือ เรา เมื่อเกิดสิ่งกระตุ้นเนี่ยเราจะบอกตัวเองยังไงนะฮะก็คือการพูดง่ายๆคือการ self-talk นั่นเองนี่คือเข้าสู่กระบวนการโปรแกรมความคิดใหม่แล้วนะฮะ พอเราเริ่มลดนะฮะเริ่มเลิกนะฮะสิ่งที่ตามมาไอตัวหมายเลข3คืออะไรคือผลลัพธ์ครับ ผลลัพธ์ก็คือโอ้โหเวลาเดินขึ้นบันไดเนี่ยก็เหนื่อยน้อยลงนะฮะ ไปที่ไหนคนก็ไม่เอามือปิดจมูกก็คือเราไม่โตเหม็นไม่ปากเหม็นเหมือนสมัยก่อนนะฮะพอเราเกิดผลลัพธ์ที่ดีเราก็รู้สึก มันก็เริ่มสร้างนิสัยใหม่ขึ้นมาเริ่มทำซ้ำๆอย่างเงี้ยเริ่มบอกตัวเองซ้ำๆอย่างเงี้ยแล้วก็ ในที่สุดเราก็เลิกบุหรี่ได้นะครับ นะฮะนี่ก็คือขบวนการในการสร้างนิสัยใหม่ที่ใช้การโปรแกรมจิตใต้สำนึกนั่นเองนะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือหัวอาวุธสำคัญในการที่จะเปลี่ยนแปลงนิสัยคือการมีสติครับ คือการที่เราจะเท่าทันความรู้สึกที่เกิดขึ้นไอ้ตัวที่มากระตุ้นเราเนี่ยเราจะต้องมีสติเท่าทันมันอย่างเช่นเวลาเรารู้สึกเครียดนะเราต้องบอกตัวเองเลยเฮ้ย ข้ารู้สึกเครียดแล้วเว้ย ผมรู้สึกเครียดแล้วครับหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราไม่เท่าทันอารมณ์เนี่ยเราก็จะ กลับเข้าสู่รูปของนิสัยที่เราปลูกฝังมานานเป็น10ปี20ปีเพราะนั้นหัวใจสำคัญของการที่จะเปลี่ยนนิสัยใหม่ก็คือเราต้องมีสติเพราะนั้นต้องมีการฝึกสติฮะฝึกการรับรู้บอกตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันคิดยังไงอะไรให้เท่าทันฝึกบ่อยๆนะฮะ แล้วเราก็จะสามารถเหมือนคล้ายๆเรามีเซ็นเซอร์ที่มีประสิทธิภาพเซ็นเซอร์ที่สามารถจับความรู้สึกเช่นเครียดแล้วพอเครียดแล้วปกติจะไปหยิบบุหรี่มาดูดตอนนี้พอเครียดปุ๊บบอกตัวเองเลยฉันมีสุขภาพที่ดีฉันมีอายุยืนยาวนะฮะเราก็จะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปนะฮะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนนิสัยเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องมีเซ็นเซอร์หรือสติที่มีประสิทธิภาพนะฮะซึ่งก็ต้องใช้การฝึกเช่นเดียวกันนะฮะ ผมบอกไปแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงนิสัยเนี่ยเราต้องเข้าใจ จิตใต้สำนึกนะฮะว่าขบวนการที่มันเกิดขึ้นมันปลูกฝังลงไปยังไงเนี่ยคราวนี้ถ้าเกิดจะให้เราเข้าใจอย่างลึกซึ้งเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า กฎแห่งจิตใต้สำนึกนะฮะเพราะว่ากฎเนี่ยมันเป็นกฎที่ควบคุมนะการทำงานของจิตใต้สำนึกถ้าเกิดเราเข้าใจมันเนี่ยมันก็จะทำให้การปรับเปลี่ยนนิสัยหรือว่าเปลี่ยนชุดความคิดใหม่ๆเนี่ยมันทำได้เร็วขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเอาละครับมาตามกันต่อนะฮะ สมมุติว่านะฮะผมติดบุหรี่ ผมอยากจะเลิกนะฮะผมมีสติเวลาผมเครียดผมก็จะบอกตัวเองเฮ้ยเรามีสุขภาพดีเราอายุยืนยาวนะฮะเราต้องคลายเครียดด้วยวิธีอื่น แล้วเราก็บอกอย่างเงี้ย ทำซ้ำๆก็นี่ก็คือกฎข้อที่1ถ้าเกิดท่านต้องการปลูกฝังอะไรลงไปในจิตใต้สำนึกเนี่ยท่านต้องบอกซ้ำๆทำซ้ำๆนะฮะจนกระทั่งจิตใต้สำนึกมันยอมรับนะฮะ นี่คือกฎข้อที่1นะถ้าเกิดท่านไม่ทำซ้ำไม่ทำซ้ำไม่ทำซ้ำ จิตใต้สำนึกจะไม่รับรู้ว่ามันคืออะไรเพราะนั้นเราต้องทำซ้ำก็คือการบอกอะบอกจิตใต้สำนึกว่าเฮ้ย จิตใต้สำนึก นะ Mister Subconscious นี่คือสิ่งที่สำคัญในชีวิตของฉันนะฮะบอกทุกวันบอกทุกวันนะฮะเอาละครับนี่คือกฎข้อที่1นะครับคือการทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำนะฮะ มาดูกฎข้อที่2นะฮะในขณะที่ท่านบอกตัวเองซ้ำๆเนี่ยท่านจะต้องใส่อารมณ์ความรู้สึก ให้มันเหมือนเกิดขึ้นจริงนะฮะ พูดง่ายๆคือการที่ท่านจะติดต่อกับจิตใต้สำนึกเนี่ยท่านต้องติดต่อด้วยอารมณ์นะฮะ เขาไม่เข้าใจคำพูดเขาเข้าใจภาพเข้าใจความรู้สึกเข้าใจอารมณ์เพราะนั้น การที่เราบอกตัวเองว่าเราจะคลายเครียดด้วยวิธีอื่นเรามีสุขภาพที่ดีอายุยืนยาวเนี่ยเราต้องเหมือนจินตนาการเลยว่าโอ้โหเราเป็นคนแข็งแรงนะเราอายุยืนยาวจินตนาการเห็นภาพแล้วเราโอ้โหรู้สึกปิติมากเลยที่เรามีร่างกายแข็งแรงนึกถึงโมเมนต์ที่เราหายใจคล่องเดินขึ้นบันไดแล้วไม่เหนื่อยนะโอ้โหมันสุดยอดมันช่างมีความสุขอะไรอย่างนี้นะนั่นก็คือเวลาเราบอกตัวเองเราต้องใส่อารมณ์ความรู้สึกให้มันเหมือนเกิดขึ้นจริงด้วยนะจิตใต้สำนึกมันถึงจะยอมรับเพราะว่าจิตใต้สำนึกสื่อสารด้วยอารมณ์ด้วยภาพด้วยความรู้สึกนะฮะ ยิ่งอารมณ์สตรองมากแค่ไหนจิตใต้สำนึกก็จะรับรู้สิ่งเหล่านั้นได้ดียิ่งขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือกฎข้อที่2นะครับคือต้องใส่อารมณ์ความรู้สึกเหมือนกับมันเกิดขึ้นจริงนะครับ กฎข้อที่3อยู่ในรูปปัจจุบันนะฮะตอนที่ท่าน affirmation นะก็คือการบอกตัวเองเนี่ยว่าเราจะไม่สูบบุหรี่แล้วเรา มีสุขภาพที่ดีเรามีอายุยืนยาวเนี่ย เราต้อง ตามที่ผมบอกไปต้องใส่อารมณ์ใช่ไหม แล้วต้องให้มันอยู่ในรูปปัจจุบันด้วยท่านจะเห็นว่าสิ่งที่ผมเขียนอยู่ใน นะที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือ มันจะไม่มีคำว่าจะไม่มีคำว่าอะไรมันจะพูดคำว่าฉันสุขภาพดีฉันมีสุขภาพดีฉันมีอายุยืนยาวนะเพราะการที่เราใส่ประโยคเป็นรูปเขาเรียกว่าอะไรรูปปัจจุบันหรือว่า present tense นะในภาษาอังกฤษก็คือ present tense เนี่ยมันก็จะทำให้เรา นั่นคือเกิดขึ้นจริงเพราะอะไรเพราะจิตใต้สำนึกไม่รู้นะฮะว่า อะไรอดีตหรือปัจจุบันหรืออนาคตเนี่ยเขาไม่เข้าใจว่าอนาคตหรืออดีตหรืออะไรเขาจะเข้าใจทุกอย่างเนี่ยมันเป็นปัจจุบันหมดนะฮะเพราะว่าเราสื่อสารด้วยภาพด้วยอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันจะต้องอยู่ในรูปปัจจุบันนะฮะเขาจะไม่เข้าใจอนาคตเขาจะไม่เข้าใจอดีตคืออะไรที่สื่อสารไปเนี่ยเขาจะรู้ว่ามัน เขาจะรับรู้ว่ามันคือเป็นความเป็นจริงนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องสื่อสารให้เป็นรูปปัจจุบันนะฮะนี่คือกฎข้อที่3ของ กฎแห่งจิตใต้สำนึกนะครับมาดูกฎข้อที่4นะฮะกฎข้อที่4นี่คือความคิดเดียวเป็นหนึ่งเหนือใครนะฮะท่านเห็นไหมฮะในภาพเนี่ย การที่ในอดีตเนี่ยผมเป็นคนติดบุหรี่นะผมสร้างชุดความคิดขึ้นมาชุดนิสัยขึ้นมาคือเครียด หยิบบุหรี่จุดไฟแช็กยัดเข้าปากแล้วก็ซืดเข้าไปในอกแล้วก็โอ้มันช่างปลอดโปร่งเหลือเกินนะเราสร้างชุดนิสัยชุดความคิดนะท่านจะเห็นในวิดีโอที่ผมเขียนไว้คือ ก็จะมีคำว่าคลายเครียดด้วยบุหรี่นั่นคือชุดความคิดนั่นคือโปรแกรมที่เราสร้างมันขึ้นมาด้วยการทำซ้ำๆทำซ้ำๆแต่คราวนี้พอเรา จะเปลี่ยนนิสัยเราเห็นแล้วว่าการสูบบุหรี่เนี่ยมันทำให้ร่างกายเราแย่นะเรา ก็ต้องสร้างชุดความคิดใหม่ขึ้นมาก็คือคลายเครียดด้วยวิธีอื่นซึ่งจะทำให้ฉันมีสุขภาพดี และอายุยืนยาวนะฮะเราต้องตอกย้ำเราต้องสื่อสารจนกระทั่งไอ้ชุดความคิดอันนี้มันมีอิทธิพลเหนือชุดความคิดเดิมนะฮะไอ้ชุดความคิดคลายเครียดด้วยบุหรี่เนี่ยมันก็ยังไม่หายไปไหนแล้วมันก็คงอยู่ในจิตใต้สำนึกแหละแต่มันจะถูกลดขนาดลง ด้วย ชุดความคิดคลายเครียดด้วยวิธีอื่นนะฮะที่ทำให้เรามีสุขภาพดีมีอายุยืนยาวนะเราตอกย้ำเราปลูกฝังมาเรื่อยๆไอ้ชุดความคิดนี่มันก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นในที่สุด มันก็จะกลายเป็นความคิดเดียวเป็นหนึ่งเหนือใคร ไอ้เรื่องติดบุหรี่ในอดีตเราก็ จะไม่ค่อยมีอิทธิพลกับเราแล้วเพราะเราตอกย้ำเราโปรแกรมสิ่งเหล่านี้ไปนะครับนะฮะนี่คือกฎข้อที่4นะครับมาดูกฎข้อต่อไปนะกฎข้อที่5นะความคาดหวังการตั้งเป้าหมายเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่คือในเวลาเราสื่อสารกับจิตใต้สำนึกเนี่ยตามที่ผมบอกคือ1ท่านต้อง สื่อสารเป็นอารมณ์เป็นภาพเป็นความรู้สึกนะฮะ แต่ว่าเราจะต้องใส่ความชัดเจนมันเข้าไปด้วยนั่นคือการตั้งเป้าหมายนั่นเองการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนก็คือการสื่อสารที่สุดยอดที่สุดของจิตใต้สำนึกนะฮะแล้วก็บวกเรื่องการ imagination การอะไรเข้าไปด้วยนะมันจะทำให้เราสามารถที่จะโปรแกรมชุดความคิดใหม่ๆเข้าไปในจิตใต้สำนึกได้อย่างมีประสิทธิภาพคราวนี้การตั้งเป้าหมายความคาดหวังเนี่ยนะฮะก็เอาหลักการ SMART Goal มานะฮะยกตัวอย่างเช่นตัว S เนี่ย specific นะก็คือ ข้าต้องเลิกบุหรี่นะฮะ measurable วัดยังไง ก็คือเดินขึ้นบันได20 ขั้น30ขั้น50ขั้นรู้สึกเหนื่อยน้อยหรือไม่เหนื่อยเลยเมื่อเทียบกับตอนที่เป็น คนติดบุหรี่นะฮะนี่คือ measurable คือต้องวัดผลได้นะฮะ A มีความเป็นไปได้คือไม่ใช่โอ้โหหักดิบเลย จะเลิกภายในพรุ่งนี้อันนี้ก็คงจะยากก็ค่อยๆค่อยๆเลิกไปทีละนิดทีละนิดนะฮะอาจจะใช้เวลา นะครับ R คืออะไร R คือ relevant นะฮะคือมันต้องสอดคล้องกับคุณค่าหรือว่าสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขในชีวิตนั่นคือการตอบสนองต่อเรื่องสุขภาพเราอยากมีอายุยืนยาวใช่ไหมเราอยากมีสุขภาพที่ดีใช่ไหมเนี่ยมันก็ต้อง เป็นการตั้งเป้าหมายนะแล้วก็ ตัว T ก็คือ time ตั้งไว้เลยว่าโอเคตอนนี้เดือน มกราภายในสิ้นเดือนกุมภาเราต้อง เลิกบุหรี่ได้ 100% นี่ก็คือการตั้งเป้าหมายความคาดหวังนะไม่ใช่คาดหวังลอยๆลมๆแรงๆไม่ได้ต้องชัดแบบชัดโคตรๆเลยนะนี่คือกฎที่5นะคือความคาดหวังและการตั้งเป้าหมาย นะมาดูกฎข้อที่6ยิ่งพยายามยิ่งยากนะ เมื่อสักครู่ผมพูดถึงกฎข้อที่5นะฮะก็คือ การที่เราตั้งเป้าหมายเนี่ยพอตั้งเป้าหมายเนี่ยเราก็อยากให้บรรลุเร็วๆนะฮะอันนี้ไม่ได้เลยนะฮะการที่เราอยากเนี่ยคือเป็นการใช้ จิตสำนึก ไปสั่ง ซึ่งมันก็จะไม่เกิดผลอะไรนะฮะการที่เราตั้งเป้าหมายให้เราส่งคำสั่งไว้ที่จิตใต้สำนึกเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำงานเองมันจะสร้างนิสัยสร้างพฤติกรรมของเราขึ้นมาเพราะท่านรู้ไหมฮะว่าไอ้ตัวจิตใต้สำนึกเนี่ยมันเปรียบได้ดัง ซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะมันเปรียบได้ดังควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่อภิมหาทรงพลังทรงอำนาจเป็นอย่างยิ่งเพียงเราให้เป้าหมายไปแล้วเรา ปล่อยวางมันนะฮะปล่อยให้มันจิตใต้สำนึกมันทำงานเดี๋ยวมันจะค่อยๆสร้างพฤติกรรมสร้างนิสัยในการที่จะ ลดเลิกบุหรี่มันจะออกมาเองนะฮะเพราะในจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมันคือฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่เราเก็บประสบการณ์เก็บความรู้เก็บอะไรไว้มากมายเดี๋ยวมันจะช่วยคิดนะเพราะฉะนั้นเวลาตั้งเป้าหมายเนี่ยเราอย่าไปเคี่ยวเข็น พอตั้งเป้าหมายเสร็จเราลงมือทำเนี่ยเราอย่าไปเคี่ยวเข็นว่าเฮ้ยมันโอ๊ยต้องอะไรอย่างเงี้ย คือยิ่งเราไปบังคับมันบางทีมันเหมือนว่าจะยิ่งยากเพราะฉะนั้นเราปล่อยให้มันสบายสบายนะให้จิตใต้สำนึกมันทำงานเดี๋ยวมันจะ work ของมันเองนะครับนี่คือกฎข้อที่6นะยิ่งพยายามยิ่งยากอย่าไปแย่งงานของจิตใต้สำนึก โดยใช้จิตสำนึกเราไปแย่งงานให้จิตใต้สำนึกมันทำงานมาดูกฎข้อที่7ข้อสุดท้ายนะฮะการแสดงออกจิตกับกายเชื่อมโยงเป็นหนึ่งนะฮะคือเวลาเราเครียดเนี่ยเรารู้สึกเครียดเนี่ยร่างกายเราก็จะเครียดตามไปด้วยนะเพราะจิตกับกายมันเชื่อมโยงกันเหมือนเวลาคนที่มีความเครียดเยอะๆเนี่ยเครียดบ่อยๆกลุ้มใจเรื่องนั้นเรื่องนี้โอ้กลายเป็นโรคกระเพาะบางคนกลายเป็นมะเร็งเป็นโรคซึมเศร้าไปเลยเพราะนั้นเมื่อใดที่เราเกิดความเครียดเนี่ยเราต้องรีบเปลี่ยนทันทีนะ เราต้องรีบเปลี่ยน ท่าทางร่างกายนะอย่างเช่นนะฮะถ้าเกิดรู้สึกเครียดให้ท่านยืนเลยอกผายไหล่ผึ่งนะ ยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายบิดซ้ายบิดขวานะมันจะรู้สึกดีขึ้นนะฮะ เช่นเดียวกันนะฮะจิตใต้สำนึกเนี่ยมันก็คือจิตกับกายจะเชื่อมโยงกันเพราะนั้นมันมีความสัมพันธ์กันอยู่นะฮะกายเป็นอย่างไรจิตก็เป็นอย่างนั้นนะฮะจิตเป็นอย่างไรกายก็เป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะนั้นอยากจะปรับเปลี่ยนจิตก็มาปรับที่กายนะฮะหรือว่าอยากจะปรับเปลี่ยนกายก็อาจจะปรับที่จิตคือให้เราจินตนาการถึงสิ่งดีๆเนี่ยร่างกายเรารู้สึกโอ้โหเซ็งรู้สึกเหนื่อยรู้สึกอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเรานึกถึงสิ่งดีๆนึกถึงประสบการณ์ดีๆเนี่ยมันจะรู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมาทันทีนะฮะคือพูดง่ายๆท่านโฟกัสสิ่งไหนเดี๋ยวสมองจะพาท่านไปสู่จุดนั้นนั่นเอง คือเราอยากจะเปลี่ยนนิสัยใหม่ๆเนี่ยเราก็ต้องโฟกัสแล้วก็ทำตามกฎจิตใต้สำนึกนะเพื่อให้วงรอบในการสร้างนิสัยเนี่ยมันสามารถสร้างนิสัยใหม่ๆให้เกิดขึ้นกับเรานะมันเกิดขึ้นจากการโฟกัสที่สมองนั่นเองนะฮะคือทั้งจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกเนี่ยมันก็คือสิ่งที่อยู่ในหัวสมองนะฮะสมองเราเป็นกลไกของระบบจิตทั้งสองตัวนี้นะครับชุดความคิดที่ดีเนี่ยจะส่งผลลัพธ์ที่ดีนะฮะก็คือ จากซ้ายมือใช่ไหมฮะ P ก็คือการโปรแกรมจิตใต้สำนึกนะฮะก็คือตาม โดยเข้าใจกฎแห่งจิตใต้สำนึกเนี่ยเราก็จะสามารถโปรแกรมสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นกับเรา คือการโปรแกรมจิตใต้สำนึกก็คือการสร้างนิสัยนั่นเองครับเมื่อเราสร้างนิสัยดีๆนะฮะชุดความคิดดีๆเวลาเราคิดอะไรมันก็จะไปดึงแต่ชุดความคิดดีๆขึ้นมานะฮะก็คือ thinking ก็คือตัว T เมื่อมีความคิดดีๆชุดความคิดดีๆนิสัยดีๆออกมา เราก็จะรู้สึกดีๆ feeling นะฮะ Feeling ดีๆ ความรู้สึกดีๆ ก็จะนำไปสู่ action ดีๆนะฮะแล้วท้ายที่สุดก็จะนำมาสู่ผลลัพธ์ที่ดีนะฮะนี่ก็คือ อิทธิพลของนิสัยที่เกิดขึ้นจากวงรอบ Circle of Habit ที่มีด้วยกัน3 R นั่นเองก็คือ reminder หรือว่ากระตุ้นนะฮะ repetitor หรือว่าการทำซ้ำนั่นเอง repeat นะฮะการทำซ้ำแล้วก็ท้ายสุดคือ result นะฮะมันก็จะวนไปอย่างเงี้ยวนไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นสิ่งที่เราทำซ้ำๆหรืออะไรมันก็จะถูกโปรแกรมลงไปในจิตใต้สำนึกนะฮะแล้วมันก็จะเกิดเป็นชุดนิสัยนี่คือความแตกต่างของคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่อาจจะประสบความสำเร็จน้อยก็คือการโปรแกรมจิตใต้สำนึกนั่นเองนะครับสิ่งที่ผมนำมาเล่าให้ท่านฟังเนี่ยก็คือผมนำมาจากหนังสือที่มีชื่อว่า The Genie Within นะซึ่งผู้เขียนก็คือ Harry W. Carpenter นะซึ่งปัจจุบันนี้ท่านก็เสียชีวิตไปแล้วนะฮะหนังสือที่ผมอ่านเนี่ยก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกนะซึ่งเป็นหนังสือเล่มแรกที่ผมศึกษาใช้เป็นสิ่งอ้างอิงในเรื่อง จิตใต้สำนึกนะครับคุณมิสเตอร์แฮร์รี่ W. Carpenter เนี่ยเขาบอกว่า always think of yourself as you want yourself to be นะ ก็คือเราอยากจะเป็นอะไรเนี่ยให้เรานึกถึงสิ่งนั้นก็เหมือนกับประโยคที่ผมบอกว่า เมื่อเราโฟกัสในสิ่งไหนสมองก็จะพาเราไปหาสิ่งนั้นอันนี้มันเป็นนกลไกตามธรรมชาติมันไม่ใช่เรื่องพิสดารหรือมหัศจรรย์ยังไงนะถ้าเกิดท่านศึกษากลไกในสมองเนี่ยท่านจะรู้ว่านั่นคือมันทำงานอย่างนั้นจริงๆนะครับผมได้สร้างคอร์สหลักสูตรขึ้นมานะเป็นหลักสูตรออนไลน์นะมีชื่อว่าเคล็ดลับ 6 ขั้นตอน ตั้งเป้าหมายชีวิตนะฮะ ตั้งเป้าหมายให้ชีวิตดีขึ้นในทุกๆ 90 วันนะซึ่งถ้าเกิดท่านสนใจที่จะเรียนรู้เรื่องการตั้งเป้าหมายการโปรแกรมจิตใต้สำนึกการใช้กฎแรงดึงดูดนะแล้วก็การประยุกต์ ศาสตร์ในการบริหารจัดการยุคใหม่เนี่ยมาช่วยในการ ยกระดับชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยผมแนะนำให้ท่าน สมัครเรียนลงทะเบียนนะใน คอร์สออนไลน์เคล็ดลับ 6 ขั้นตอนตั้งเป้าหมายให้ชีวิตดีขึ้นในทุกๆ 90 วันนะฮะ ก็ราคาประมาณ 2,000 นะฮะ ท่านสามารถเรียนแบบผ่อนส่งก็ได้นะกับ ทางเว็บไซต์ของผมนะฮะนอกจากนั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดเนี่ยที่ ต้องการแบบ coaching นะต้องการที่จะปรับ ชีวิตนะฮะให้ชีวิตดีขึ้นตอนนี้ท่านรู้สึกว่าโอเคท่านอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้แต่ท่านยังติดอะไรอยู่เนี่ยผมสามารถช่วยเป็นโค้ชให้กับท่านได้นะฮะในลักษณะที่อาจจะเป็น group coaching นะฮะหรือว่าเป็น private coaching ก็ได้ก็ให้ท่านโทรมาพูดคุยกับผมได้นะฮะอาจจะ เข้าไปที่ Facebook ผมนะฮะ Strategic Man นะครับแล้วก็ inbox มาคุยกันนะฮะจะให้ผมช่วย ยังไงอะไรก็คุยกันก่อนได้นะฮะแล้วก็ อาจจะติดต่อผ่านไลน์ก็ได้นะฮะ @StrategicMan นะฮะหรือว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือตามที่ปรากฏอยู่ในวิดีโอนี้นะครับ เอาละครับนี่ก็คือ เรื่องราวของอยากเปลี่ยนนิสัยต้องเข้าใจกฎแห่ง อยากเปลี่ยนนิสัยต้องเข้าใจกฎแห่งจิตใต้สำนึกนะครับเปลี่ยนคุณคนเก่าให้เป็นคุณคนใหม่นะฮะ โอเคนะฮะก็เดี๋ยวเรามาพบกับสิ่งดีๆจากผมดร.หนุ่ยนะฮะ Strategic Man กันในโอกาสต่อไปนะครับวันนี้ผมคงต้องขอลาท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ